มี่นะครับสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกเพชรยินดีของเราขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายแล้วอุ้ยคุณจินเจเจมอบรางวัลเพิ่มเติมมาครับมาไต่ก้านคอ 10,000 บาทศอกกลับ 20,000 บาทเข่าลอยและจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทโดย JJ ปอซาวน่า JJ ปอไก่ชนพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดที่ขอนแก่นแล้วก็ท่านใดที่มารับชม True for You แจ้งเจ้าหน้าที่ครับบอกว่ารับเป็นแฟนมวยของ True for You ช่อง 24 เนี่ยมีส่วนลดที่ร้านค็อกเทลซีฟู้ดมิกเซอร์นะครับ 50% ครับโอ้ย
โอ้ย เอานับเลยครับแต่กระจับไม่ฟาวแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โห เอายังไงครับมองหน้าเลยครับ ทางด้านของปลายฟ้าเอาโอ้โหเสียหายเลยครับออส
โอ้ยโดนนับ
เสียหายเลย
8 โดนนับ8เลยนะครับ เตะเข้าไปเดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับจังหวะนี้จะเอาให้อยู่เลยหรือเปล่าครับลาวสตาร์ฝืนไม่ฝืนครับปลายฟ้าบวกบวกเป็นบวก
เอาเอา เอาเอาโอ้โห
เสียหลักไปอีกครับ
มานี่ครับมาเดินเดินเดินเบียดเดินบทเข้าไปใหญ่เลยครับลาวสตาร์
โอ้โห
มาเดี๋ยวช่วงหมดยกเดี๋ยวเราดู VAR
เอาหมัดซ้ายบวกอยู่
อุ้ยนี่ มาแต่ว่ามีโอกาสได้ตลอดทั้งคู่ครับมาคู่นี้
เอา ดู
ปลายฟ้า
เอา
รอดักซ้ายแต่ว่าลาวสตาร์เร่งจะเอาน็อกเลยครับตอนนี้
เอา เอาเวลายังเหลือครับครึ่งทางแล้วยกนี้ก็เพิ่งครึ่งยกเท่านั้นครับเดี๋ยวดูครับลาวสตาร์มีบูดุดันออกไม่หยุดก็จริงแต่จุดอ่อนของเขาคือการป้องกันตัวครับปลายฟ้าเองหนักแรงอยู่แล้วครับซ้ายทั้งแถบได้จังหวะดีๆมีโอกาสพลิกเกมได้เหมือนกัน
แต่ว่าปลายฟ้านี่ต้องเอาให้รอดยกนี้
โอ้ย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 ทำท่าไม่ดี
อาการเนี่ยครับโดนช่วงล่างโด
เอา เอาเอามันจักกะจี้
นช่วงล่างโดนช่วงล่างอ้าวรอดไม่รอดครับมาฟื้นไม่ฟื้นดักแทงไปทีหนึ่ง
มันสะดุ้งมันยังไง เงียบไป
โอ้โหโอ้โหนี่ครับนี่แหละครับมาอย่างที่คุณติ๊บกับคุณออสแจ้งไว้อาจจะไม่ได้ยินเสียงระฆังยกสุดท้ายเพราะใส่กันแบบนี้ครับดูครับปลายฟ้าโอ้ยดักแทงซ้ายสวยเลยครับลาวสตาร์ไม่สนไม่สนครับเดินเคาะเคาะบนลงล่างไปเรื่อยเลยครับ
เอาโห ชนต่อ ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงแล้วครับลาวสตาร์นี่เหมือนว่าจะเร่งครับตรงนี้นี่พลิกครึ่งทางครับแต่ว่าพอเร่งไปแล้วดูปลายฟ้าครับออกอาการไม่ดีแต่ยังมีแทงซ้ายสวนมาน่ากลัวอยู่ครับ
โอ้อีก30วิครับอาการยกนี้ของปลายฟ้าต้องบอกว่าโอ้เข้าขั้นวิกฤตเลยครับ
โอ้โห แย่เลย
เข้า ICU แต่ว่าใจยังสู้ยังบวกอยู่ขาครับขากับหมัดเอ้าขาดึงถีบไว้รอดไม่รอดปลายยกแล้วปลายยก
ยังไม่ยอมยังไม่ยอมเอ้า เว ลาโอ
ไม่รอดครับไม่น่ารอดครับ
้ย โอ้ยเอาพยายามจะกัดฟัน ยังไม่ยอมครับอาจารย์ผมยังไหว ผมยังไหวอยู่อาจารย์ขอโอกาส
มาปลายยกปลายยกปลายยกแหม่ขอให้รอดก่อนแฟนๆบอก FC น้ำเงินบอกขอให้รอดก่อนรอดไปก่อนรอดไปก่อนตอนนี้ปลายยกโอ้โหแต่ว่าดูมาถอยหนีปูเลงปูเลงเลยครับโอ้ย
เอา รอดครับพี่บอลยกหน้าสนุกแน่
รอดครับรอด มาพักแป๊บเดียวครับ ฟันขาทั้งต่อยลำตัวโอ้เดี๋ยวต้องดูยก4ยก4แต่ไม่แน่นะครับโมเมนตัมมันคล้ายๆว่าลาวสตาร์เนี่ยมีโอกาสชนะน็อกแต่ว่าเจ้าปลายฟ้าแกรอดักอยู่นะคุณติ๊บไม่แน่เหมือนกันครับไม่แน่
ปิดเกมไม่ได้ ครับ นี่คือสิ่งที่หลายๆคนกลัวครับโดยเฉพาะ คนที่ร่วมขบวนรถไฟไปกับลาวสตาร์ครับออส
เชื่อว่าได้ลุ้นได้เสียวครับอะไรก็ยังเป็นไปได้ครับเวลาเหลือ2ยกเลยครับให้น้ำก็น่าจะหายเสียวขึ้นมาครับแม่เพราะว่ายกที่แล้วนี่พอโดนขาแล้วแกทำหน้าเหมือนแบบบอกบุญไม่รับเลยครับทางด้านปลายฟ้าครับ
นี่ครับโอ้โหแม่เริ่มฟื้นเริ่มดีขึ้นมาแล้วครับ โอ้โหยกที่แล้วนี่แม่ไปเป็นพ่อบุญลับครับเพราะฉะนั้นตอนนี้แม่เรียกว่า ลุ้นนับเดียวอาจจะไม่พอครับตอนนี้นี่แบบต้องหวังถึงน็อกเลยนะคุณติ๊บฝ่ายน้ำเงินเนี่ย
ถ้าตามทฤษฎีก็ต้องน็อกอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับปลายฟ้าครับแต่ว่ามีความเป็นไปได้ครับเพราะว่าไฟก่อนหน้านี้เขาเอาชนะคู่ต่อสู้ยก5เหมือนกันพี่บอลก่อนหน้านู้นไฟนะครับเอาจังหวะนี้เตะกระจับยังไงครับลาวสตาร์ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่รู้ครับกรรมการปล่อยให้เกมเดินต่อ
แต่ว่าไม่ฟาวนะครับว่าเตะเอาสวนหมัดอ้าวโมโหต่อยไปเลยครับแต่ดูว่าพละกำลังของทางด้านปลายฟ้านี่ก็ลดลงไปเยอะเลยครับจังหวะออกแล้วมันไม่หนักเหมือนช่วงต้นเกมเลยครับ
นี่ครับมาลาวสตาร์ก็อยากปิดเกมสั้นครับ โอ้โหนี่ครับไม่ไหวจริงๆครับโอ้โหนี่กรรมการยุติการชกไปในยกที่4ครับ โอ้โหดูครับมาก็โดนไปหลายจุดหลายตำแหน่งครับแล้วก็โฉมหน้าผู้ชนะนี่ครับลาวสตาร์เกียรติธงยศครับ โอ้โหเนี่ยครับมาจอมดุเลยครับ นักชกจากประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวแล้วเราดูภาพช้าครับดูภาพช้า โอ้โหนี่ครับมาแกก็รอดักรอบวกอยู่ครับปลายฟ้า โอ้โหพอโดนเยอะๆแกก็แบบฉลาดรู้จักผ่อนครับแต่ว่าดูครับว่า มันดูครับจังหวะ
โดนหนักจริงๆครับพี่บอลสะสมเขาพยายามจะยื้อจะฝืนแล้วครับแต่ว่ากรรมการดูแล้วว่าไม่ไหวจริงๆครับ
ครับคุณติ๊บ
save ความปลอดภัยนักมวยไว้ก่อนดีกว่าครับ
นี่ครับ รู้พอรู้ว่า มากรรมการท่านดูแล้วแหละครับว่าไม่ไหวครับยุติการชกไปในยกที่4ตอนนี้เราพักแป๊บเดียวครับเดี๋ยวคู่ต่อไปรองคู่เอกครับคิวทองกับพุทโธ